สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกันกับแม่จอยคือเก่าเนาะที่ช่องของ Mae Joy Show นะคะมื้อนี้แม่จอยสิพามาตอนหมะหุ่งนะคะอ่า เพราะว่าหมะกอหมะหุ่งฮอลแลนด์นะคะหรือหมากละกอนะเนาะมันสูงนะคะมันมันออกลูกมาสองปีแล้วต้นมันสูงนะคะแล้วทีนี้มันแตกแขนงออกมาแม่จอยก็เลยสิมาตอนเอาแขนงที่มันแตกนะคะมาปลูกใหม่ให้มันเตี้ยลงให้มันเป็นต้นเตี้ยเนาะ เพราะว่าการที่เพาะใหม่อ่ะ มันก็มีทั้งถ้าเราเพาะใหม่นะคะเวลาเราปลูกออกมาแล้วจักจักมันสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียให้เราเนาะถ้าเป็นตัวผู้เราก็ เสียเวลาในการเลี้ยงดูเพราะเพราะว่าเลี้ยงดูกว่าเขาสิใหญ่ขึ้นมาแล้วมาเสียเวลามันมันมาเป็นตัวผู้เราก็บ่ได้ผลผลิตนะคะแต่การตอนนะคะมันชัวร์อยู่แล้วมันเป็นตัวเมียแล้วก็พอปลูกปุ๊บก็ได้กินปั๊บบ่ต้องรอเวลานะคะเนาะ มื้อนี้แม่จอยสิพาไปตอนเฮาไปตอนกันเลยนะคะ วัสดุในการตอนนะคะก็มีมีดเนาะที่ใช้ปาดเพราะว่าเป็นใช้คัตเตอร์บ่ได้นะคะเพราะว่ากิ่งมะกอมันใหญ่เนาะแล้วก็มีน้ำยาเร่งรากนะคะแม่จอยน้ำไส้น้ำยาเร่งรากออยอินวันนะคะ แล้วก็มีขุยมะพร้าวเนาะที่เตรียมไว้นะคะเนาะเฮาไปเริ่มที่ต้นการตอนเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะอันนี้คือแขนงที่เขาแตกออกมาจากต้นแม่นะคะ ต้นนี้ได้เวลาได้สองปีนะคะมันสูงนะคะเป็นฮอลแลนด์แต่ว่าถ้าเขาออก ผลผลิตออกมาเขาก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแห้งงามแห้งสูงขึ้นไปเรื่อยนะคะเฮากะ สีมาทำการเอาต้นนี้นะคะออกแล้วก็เอาไปปลูกเนาะหรือว่าไผมีต้นที่อ่าเพาะใหม่อยากปลูกนะอยากให้มันเตี้ยก็เห็ดแบบนี้ได้นะคะเฮาก็ไปตอนมันก่อนได้นะคะ นี่ตัดออกไปนะ นี่แล้วเราก็เฉือนตรงนี้นะคะ อย่าให้มันขาดนะคะนี่นี่เฉือนประมาณแบบนี้เนาะ นี่นะคะบ่ต้องให้มันขาด แล้วเราก็ถอดออก นี่นะคะ เราก็เอาไม้นะคะ มาสอดใส่เพื่อที่ว่าบ่ให้แผลตรงนี้มันติดกันนะคะให้มันมีช่องว่าง มันให้มันมันสิได้แตกรากเนาะ เอาไม้นะคะ มาสอดใส่เพื่อที่ว่าบ่ให้แผลตรงนี้มันติดกันนะคะให้มันมีช่องว่าง มันให้มันมันสิได้แตกรากเนาะ นี่นะคะเฮาก็ทำการหุ้มขุยมะพร้าวเลยเนาะ ทาบเข้าไปเลยนะคะ ตรงแผลที่เราเห็ดไว้เนาะ แล้วก็เอาเชือกฟางมามัดนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะ เห็นไหมคะ ปิดหมดเลยนะคะ นี่เราก็สิได้ต้นมะกอนะคะ ต้นมะกอฮอลแลนด์ที่ต้นเตี้ยนะคะ เนาะ เดี๋ยว ประมาณสองอาทิตย์นะคะเรามาเบิ่งว่าเขาสิแตกรากออกมาบ่นะคะเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะสำหรับการตอน อ่าต้นมะกอฮอลแลนด์นะคะ หรือว่ามะกออย่างกระยาที่มันเป็นต้นสูงแล้วเราอยากให้มันเป็นต้นเตี้ยลองไปตอนแบบแม่จอยได้นะคะ ไปเห็นวิธีนี้ง่ายๆเลยนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนเดี๋ยวสองอาทิตย์ เข้ามาเบิ่งกันอีกทีนะคะว่า อ่าเขาสิแตกรากออกมาให้บ่นะคะ เพราะว่าน้ำแม่จอยใส่น้ำยาเร่งรากของ ออยอินวันไปนะคะ ทุกใส่กับต้นไม้ทุกชนิดมันมันใช้เวลาแค่ประมาณสองอาทิตย์รากเขาก็เริ่มแตกออกมาขาวๆให้เห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวสองอาทิตย์เรามาเบิ่งกันนะคะว่าเขาสิแตกรากบ่เนาะ